แต่บ่โซลาร์เซลล์เสีย 4,300 4,400 เดือนสุดท้ายเสียไปตั้ง 4,400 มันเปลี่ยนโซลาร์เซลล์ ไม่เสียจักบาท แต่ว่าใส่น้ำได้ซ้ำเก่า
โอ้แล้วลงทุนโซลาร์เซลล์ไปจักล้านมานี่
<laughs> ลงทุนเป็น 40,000 ใส่มา 2-3 เดือนแล้วบ่ได้เสียจักบาท น้ำก็แห้งสิแล้วรถ ซารถไส้เนี่ย
ไป ไปเบิ่งโซลาร์เซลล์บัดนี้
โซลาร์เซลล์พอมัน
ย่าง พ่อเขาเจ้าหยอดกดไปนี่
บ่ท่านหยอดนะ
หยอด
ท่านหยอดพ้นต้องแขนแล้ว มันเห็นบ่ท่านมันก็บ่หยอดมันออกหลายเลยมึงหยอดเต็มโป
วันนี้ออกเยอะในเต็มโปรเต็มเต็มเอาออกมาแล้วอันนึงนี่เด้
เอออะไรเต็มงานออก
จึง โปรสองตัวนี้ ยุงกัดยุงกัด ตึง
นี่คือโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เอาเถอะมาเฮ็ดให้ บ่ต่อคือหมู่เด้ละกันหกแผงกับว่าแห้งน้ำบ่แห้งซ้ำมองต่อ
พออันต้นหยังนั่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้ำมันน่ะนะต้นหยังนะ
ต้นท่อนะ
ต้นท่ออีหยังน่ะเกี่ยวหยังตารางนี่เกี่ยวกันบ่นี่ บ่
นี่ตู้มัน
อ๋อ
121น้ำแห้ง121
อือฮึ
มันมีวิธีจอดพร้อม
หลังคาแผ่นโซลาร์ดิจิตอล
พอถึง เปิดเองปิดเองก็ได้
อืม
เอาเมื่อลืมบ่ปิดกับปิดเองมัน
อืม
เครื่องมันสิปิดเองครับคันไฟลงมา80มันสิเศร้า
อืมเอาบ่นี่
10ต้น เพิ่งปลูกคือว่าต้นละ
อ้อง
40 บาท มันมาใหญ่แล้วแล้วนี่มันใหญ่มันยาวมันใหญ่ขึ้นฟุตนึงแล้ว
อืม
อันนี้มังกรก็มีอยู่45ต้นมาเดี๋ยวนี้มันเศร้าเป็น
โอ้
เบิดรุ่นมันแล้ว
มันเบิดรุ่นหลอกมั่งก่อนน่ะหลายก็ดอมีจักเสา บ่แต่งกิ่งจักเทื่อ
45เสา
ปลูกไว้เท่ๆ
เอาไปกินไม่แล้วมาแก้มัน
อืม
นี่ปลานี่เพิ่งปลูก
ตื้อจักต้น
150
อืม
อยู่แถวนี้150
เบิ่งนี่ล่ะเกี่ยวน่ะถือไปนำน่ะ
นี่ผักหวาน มันคือบ่เป็นหมากพวกนี้เป็นดอก
เอา
คือบ่เป็นดอก
มันบ่ทันแก่
มันแก่แล้วบ่ทันเป็นดอกไม้บ่ทันบ่ต่อยอดไม้นะ
ไหนพ่อบ่รูดใบมันน่ะ
โอ้ยเฮ้ยสิไปทนเห็ดประมาณเป็นยางสิ
นั่นเด้มันบ่เห็นบ่นั่นน่ะมันนั่นดำๆอ่ะมันเป็นเชื้อราน่ะ แม่นบ่
นี่คือ
นั่นน่ะดำๆน่ะ
ทิมเนาะ
ตัดทิ่มเลยโอ้บ่แม่น รูดใบ
พูดไปทิมแล้วมีอยู่12ต้น อันนี้อันผักหวาน
อ้ายยุงกัดอันนี้หยังอะโวคาโดแม่นบ่นี่
อันนี้อะโวคาโด
มีเบิดซุอย่าง ยกเว้นหน่วยมัน
นี่มาเบิ่งอันนี้